สบายดี
โดยโดยฮะ
สื่อยังเล่นเอาวะ
เอ้า
คืองามแท้
ฮะแม่นวะ ถามเพิ่นติล่ะถามเพิ่นติล่ะ
แม่ก็บ่มีแนวให้แล้ววันนี้นะ
เลี้ยงกัน
ฮะ
ไม่ซื้อดอย โอ้โหจัง้พ่อน้องงามกระโดด
โอ เอ๊ะ โดยไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเพื่อนอ่าน้องเตี้ยเพิ่นมื้อนี้เนาะ พอดีได้เว้ากับอ่าเฒ่าแม่เพิ่นว่าสิอ่าเอาใบยานางมาให้ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็หลายคนอยู่ตรุมตารางเนาะบ่ฮู้ว่ามีไผแน่ว่าซั่นเนาะป้าโต โอ้ สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีโดย โอ้โหมีคนมาใหม่นำเนาะ เฮ็ดหยังทางนั้นน่ะก้มเงยก้มเงยอยู่นะ
น้องมวยนะคะ
บ่
น้องมวยสองนะ
ฮะ
มวยสองตัว
บ่หันหน้ามาอยู่ห่ะ บ่คนได้น้องมวยซอง
มวย
บ่เออคือกันกับน้องมวยบ่
นี่ก็น้องมวยชื่อคือเดียว
ฮะ ชื่อเดียวกันบ่
แม่น
อ๋อน้องมวยกับน้องมวยมาปะทะกันบาดนี่
อืม
นั่นได้สะ ผู้นั้นได้สะคือไผสานะ
แหนง
น้องเน่งบ่
เด้อ
อ๋อหากแต่หน้าตาจะคล้ายๆนกป่าเนาะ คอยเดียวมาตะกี้เขาว่าน้องป่าแล้วยามมาพี่อีดะยามมาใกล้ๆหน่อยกว่านี่ ว้านางคนละมุมละเจพากันเฮ็ดหยังอันนี้
พี่ยับมาพี่ยับมาพี่มาเลี้ยงแถวกันพี่
ว้าเออเออเออ พี่แน่พาเอื้อยมาดินน้ำนี่นะเคยเห็นอยู่บ่เอื้อยเพิ่นนี่
น้องมวยเล็ก
ฮะ น้องมวยเคยเห็นอยู่บ่
เคยข่อยก็หาก็มา
น้องเตี้ยได้ซะ ฮ่านบ่เคยเห็น อน้องสติ๊กพาอ่าเอื้อยเพิ่นมาดินน้ำกันนั่งคนละมุมละเจนี่ป้า เออพากันกินยังชุมแซวยังไปแต่แซ่บแท้
กินมาคอด
บ่ อืมคือกินแต่เช้าแต่เช้าแท้
เที่ยงแล้ว
บ่แม่นจะบอกเป็นน้ำบ่เห็นตะเว้นนะว่าเช้าบ่เนาะ <laughs> โดยพากันกินข้าวกินน้ำได้บ่มื้อนี้
ยังยังต้มปลา
อืม ต้มปลาได้ปลามาแต่ไสแม่
เอาไปชะอยู่ห้องหันเด้
เออห้องหน้าน้องปลาบ่
แม่น
น้ำบกเลยซั่นบ่
บอกแล้ว
เออน้ำบกเลยเนาะ อ่าน้ำบกเลยสิได้ดำนาอยู่บ่สับมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ดับแล้วฝนบ่ตกอีก ทุกวะทุกวะก็บ่ตกจักเทื่อนี่
เอ อ ทางนี้ก็บ่ได้ตกบ่ผลกะ
นี่
อ้าวข่อยว่าเป็นแต่บ้านข่อยเนาะบ้านเจ้าคือกันซะนี่
คือเดียว
คือเดียวกัน อืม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  โดยเนาะเอาเอาอันใบยานางมาให้เด้อเหมือนเด้อแม่เด้อ
โดย
โดยเอาใบยานางมาให้มื้อนี้อ้าวน้องเตี้ยเอาให้แม่เพิ่นเด้อเห็นแกหน่อไม้มื้อนั้นน่ะบ่มีใบยานางมีแต่ข้าวเบื่อว่าซั่น
งามเด้เนาะ
เอองามบ่แม่
อืม อืม
อืมใบยานางลงเลย
อืมงาม
ได้บ่เห็ดเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เห็ดวันได้บ่
เอาโก้ยลูกละอย่าถามถึงเนาะ <laughs> ไปรถอ่าได้แต่เฮ็ดข่าวอีนางเลยเนาะ
อืม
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 ก็เลยหูดมาให้ว่าซั่นอืมเบิ่งหามาข้อย่างอยู่บ่มาข้อนะ
ขอบใจขอบใจ มาได้
เดี๋ยวแต่กล่าว
อ๋อเหลือแต่กาบเบิดเกลี้ยงเอาช่อยมาแต่ใช้มาข้อละ
มาตนา
มาแต่นาทง
หมวยนี่แหละ
อืมดำแล้วหรือบ่หน้าน่ะมวย
นะ
ยัง
เด้อ
เป็นได้คือว่าไปดำให้มันแล้ว
หมดน้ น้ำหมด
น้ำเบิดเลย
น้ำมืด
โดย
แล้วก็น้ำเบิดอันบอลดูดได้เหรอเบิดเลย
หมดแล้ว
เบิดคือกัน
เด้อ
เอ้ยสังพอฉันได้อยู่เพื่อนมาเลยเนาะ
เดี๋ยวกระดูดมาแต่ห่วยพวกก็เต็มที่
เออขึ้นมาแต่ห่วยอีกเพื่ออันเอาขึ้นมาแต่ห่วยกับเบิดน้ำมันหลายเติบเนาะ
แม่น
อืม
อืมอืมอืมอีหยังไปเฮ็ดละผาคือติดป้ายคักแท้บักละ
อ้าวเล่นหยอกๆแยกอาแล้วตั้งไม้วางสิ
อ๋อ
อันเพื่อนเลยไปคว้าใช่แล้วก็เลยเป็นจนขาวคนแรกนี่
บ่เออเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งหา
อันนี้ไล่เบิ่งนะลูก
อืมเป็นป้ายเลยเนาะ อ่าบ่เอน้อย
ไม้คือเด้อ
ตก
หมายก็พากเพื่อน
ไม้ไม้ไว้บ่
มาเลี้ยงงัว
ไม้ซื้อไว้ติ
แม่น
<laughs> อ่าพากันไปยังใส่หลามาดินบ่
มาลินมัน
อ๋อมาดินพี่คู่มือบ่นะ
โบหากะมามัน
หากะมามื้อนี้ ดำหน้าได้ใช่เจ้าน่ะ
ดำแล้วยังบ่ทันแล้ว
อ๋อหันหน้ามาหาป้าลุงจับดีเนี่ยกว่าอีนางคือหันข้างจ้ะผู้ใหญ่เพิ่นคักแท้อีละ
ปินปลาปินมาเลยเอ้ยว่าวอำเภอ
ผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งนะลูก
เวมาพี่เวมาพี่
อืมเพราะว่าข่อยก็บ่เคยเห็นเนาะมาแต่เทื่อบ่เคยเห็นเนาะ
แม่น
เอ้ย
เออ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 เป็นหมู่เป็นคู่กันบ่อีนาง
มากับมาลินมานี่
เด้อ มาคอหาหมดเลย
อืมเป็นหมู่เป็นคู่กันมันก็เลยมาดิน เขาว่าดำหน้ากับผลบ่ตกเนาะ ก็เลยมาดินนำเขาน้องเตี้ยเอ้ยมวย
เด้อ
มาและคือเอ้ยมวยกันหน้าตาก็อยากคือๆกันว่าพี่อยู่มวย มานั่งใกล้กันมึงลูกเป็นนี่ใด
แรงรู้นาดิ
ฮะ
หมวยกับหมวยเอ้ยแล้วหมวยสองหมวย
<laughs> มาเบิ่งอยู่มวยกับมวย จะว่าเป็นเอื้อยกับน้องกันเจ้าบ่อีล่ะ
แปด
คู่แพ้เจ้าบ่
คือแล้ว
ฮะ
ใช่คือแล้ว
บ่ได้อยากคือๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เออหากแต่อ่าหากแต่ผู้นี้สิหน้ายาวหน่อยหนึงเนาะ ชื่อคือกันซะบ่อีล่ะ
เลย
อ่าคือมาใส่ชื่อเดียวกันแท้ คำว่าคนเฮือนเดียวกันนี่บ่แฮงเนาะ
เออ
<laughs> เออใช้ใส่เฮือนซ่านเจ้าลูกทางไหน
ดูเขา
ทางในพุ่นบ่ อ๋อ
เด้กายกายกายไปนี่กับแม่นเลย
โอ้เข้าไปบ่ลึกปานใดเนาะ
บ่
อืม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 
วิทย์มีไปกับแม่นเลย เพื่อนน้องมวย
โดย เออ น่ะเฮือนอันน้องนั่นได้ซะน้องยังชื่อเรา
จะได้ใกล้กัน
ไกลไกลเฮือน
ใกล้กันไกลกันไปหน่อยนึง
นางหมวยไปนี้
อืมใกล้กันเนาะเวลาจะเป็นพี่น้องกับน้องปลาบ่หนาคือคือกันแท้ หึ คล้ายๆกันได้ข่อยเดียวมาแต่หนทางบ่ข่อยว่าน้องปลาได้ตะกี้ เออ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 
หากินเมียง
<laughs> โอ้ยังบ่อิ่มบ่ฮะ กินหลายเลยได้เจ็บท้องเข้าป่าบ่ทันได้หลายห้องน้ำยังบ่มีซ้ำ
ก็แต่เช้าของเขากินมันก็จนหมด
อืม บ่ ป้าบ่ต้องกินข้าวเลยมื้อนี้เนาะ
คือเก่า
กินคือเก่า
เลย
บ่มีหยังพอ
เลย
อ่า
มันหลายก็จนใจจะลากน้ำเขา
อืม โดย ถามเอื้อยเพิ่นนะบ่เอื้อยเพิ่นชื่อหยังเอื้อยเพิ่นมาดิดนำนี่ ฮะ
ยังไม่ถามกันช่าง
อ้าวบ่ได้ถามเพิ่นเอื้อยเพิ่นซ้ำบัดนี้ เราซื้อเอื้อยลอยเด้อ
โดย
อ่าอันนี้น้องเตี้ยเด้อ อันนี้น้องมวยอันนี้
โดย
โดยน้องปลาเพิ่น
เคยเห็นแต่ในคลิปเลย
เคยเห็นแต่ในคลิปบ่
อืม
เป็นได้เห็นตัวจริง
มาเห็นตัวจริงแล้วมัน
ก็คือในคลิปแล้วน่ารักดี
คือในคลิปน่ารักดีว่าใช่โอ้ยมีหยังได้แสงเอื้อยเพิ่นบาดนี้เอื้อยเพิ่นย่อง
บ่มี
บ่มี
เอามาคอชูกินจ้ะ
อ่า <laughs> โดยโดยเอาผู้นั้นได้สะผู้นั้นได้สะ
บ่คอก็เหลือแต่เปลือกอะ
เหลือแต่กัน
ผู้นี้เหรอ
อ่า
เคยเห็นแบบคร่าวๆแต่ก็บ่ได้เบิ่งคักอะ แต่ว่าเบิ่งแต่น้องเพิ่นนี่
อืม เพราะว่าทางเพิ่นหากะมาแต่เฮ็ดเวียก
อ่า
ก็เลยได้หาก็ได้ออกคลิปเทื่อนึงเนาะ ทางสาวเตี้ยเป็นอันบ่แม่นเอื้อยน้องเตี้ยเพิ่น
เพิ่นอันนี้อันนี้คือบาติก
ชื่อสาวติ๊ก อายุก็สิประมาณเจ้านี่แหละนี่นะ โดย
ที่เก้า
อืมแม่นบ่
อืม
อันนี้ก็เท่าไหร่เจ้าลืมเลย
เท่าไหร่นะเราบอก
สิบเก้าบ่
โอ้ยเราเป็นน้องหอยอีกแค่น่ะ
น้องเจ้าบ่โอ
เออ้
ฉันบ่เจ้าใหญ่กว่าเราซะเนาะ
แม่น
จักปีเจ้า
โอ้ยสาวกลัวแหละ
ชาวกลัวเลย
โดย
อ่าสาวกลัวแล้วว่าแล้วก็เป็นเอื้อยอันเบิดกูคนนั่นนี่เนาะ
โดย
ป้าเป็นเอื้อยหมู่เลย <laughs> เอาเพิ่มอีกบ่เอื้อยนี่ฮะ
อ้าม
โอ้เขาเพิ่นมาอยู่นำให้ให้อยู่บ่
อายุ
แหน่
ให้อยู่
ด้วย มาดำนาเลยจะหน่อยมาดำนาแล้ว
เออ เออว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย อืมเอานายังบ่ทันดำก็สิเอามาก่อนบ่
เอามาก่อน
มาก่อนก็ได้
มาก่อนเนาะเอ
โดย
อเออเออเออ
อยากไปหมดได้ลงเลย
โดยเปลือกมันกับในมันปนกันก็ได้หาสะเคลียร์กินปานนั้นได้บัดนี้เนาะ เออซัมบะเคลียร์อีหยังบัดนี้
ไก่เคียกินนี่ไงจำไก่สิ ทำไก่เคียกินนี่ไง
เออซัมไก่เคลียร์กินข้าวสารพุ่นแหล้วเนาะ <laughs> เออเออเออบ่ได้พากันไปทางใดมื้อนี้ติพากันอยู่เฮือน
เมื่อไม่ได้ไปทางไหน
อืมไปหากินยังมาสู่ประตูกินตอนเที่ยงบัดนี้ บ่มีสิได้ต้มปลาแน่เนาะ
ต้มปลาแหละ
เออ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  โดยโดย ทั้งน้องปลาเพิ่นอยากเวียกบ่
โดย
เออ เดินไปทางไหน
อืมเพิ่นยังไปคุยเวียกเพิ่นอยู่เนาะ
ชื่อน้องปลาเพิ่น
โดยโดย เพิ่นได้เฮือนน้องปลาทั้งน่ะ
อันนั้นบ่
อ่า
แม่นล่ะ
บ่เคยเห็นบ่เจ้าอะเคยเห็นแต่ในคลิป
เคยเห็นแต่ในคลิปเบิ่งอยู่ในคลิป
อืมอืมอืม ทุกคนที่อยู่ในนี่ทั้งเอื้อยเพิ่นก็เคยเห็นแต่ในคลิปเนี่ยเพิ่นก็อยากมาแต่เฮิงแล้วค่ะบ่มีโอกาส
อืม
เพิ่นก็บ่มีเวลาเพิ่นก็อยากขึ้นมา เบิ่งอยากเห็นตัวจริงน้องๆเพิ่นอยู่เป็นบ่ได้ว่าคือในรูปอยู่บ่ว่าซั่นนะ <laughs> มาเห็นแล้วตรงโป๊ะอยู่เนาะ
ตรงปกอยู่เลย
อ่า คือกันเลย คือกับอยู่ในคลิปเลยทุกคนเลย การวางตัวการพูดการจาบุคลิก
เห็นแล้วว่าน้องมินตา พี่
ใช่
พี่อยู่พี่
อ้าว
อ้าวป้าขอยว่าน้องวิน้ตาบ่ได้อยู่แล้วอ้าวคือไปดิอยู่แจให้อีหล่ะ
อืม โอ ยตัวจริงบ่เห็นบาดนี้ มาเห็นแต่ในคลิปลองให้เอื้อยเบิ่งแน่
เนาะ
อืม
อ้าวสำบายดีป้าลุงไหมล่ะ โดยอ้าวข่อยก็ว่าอยู่แล้วข่อยก็ว่าเอ้า
อ่า
กี้คือเห็นอยู่หายไปใช้เมื่อไว้แท้ว่าฉันบ่ได้ไปนั่งดิอยู่หูข้างหลังเอ้ยเตาะหัวนี่
พี่ทางหลังพี่
มาผลิตอยู่พี่ติ
เออบ่เอ้าคือไปดินางเป็นหยังคือดิฮะ
นั่งอยู่ฮะ
นั่งอยู่หั่นอ้าวเตียงกว้างกว้างกับบ่นั่งลงไปนั่งอยู่ตารางบัดนี้ เออเออเออ
ไปนาแม่ไปนั้น
โดยบ่ได้ไปหน้าเจ้ากะ
มาแต่นะ
ไป
มาแต่
หาแต่มาแต่นานี่
หากะมาแต่หน้าบ่
เลย
โอ้หากะมาแต่หน้าว่าซั่น
ใส่เป็นนัว
อืมอืมอืม
ดีแล้วก็ไปเอาผ้าเอื้อยกินพอ
บ่สุกหรือบ่แม่
ยกแล้วบาด
อืมน้ำมือ
สุกเลยเนาะ อ๋อมาข้อในหน้าแม่เองบ่ตัวนี้
บ่หลานเอามา
อ๋อมาแต่น้าน้องมวย
โดย
อืมอันนี้มาแต่หน้านางมวย
เออ
ได้จากไหนน้องนี้
อ๋อเอาว่าหน้าน้องมวยนั่นมีบ่เบิดแล้วแม่นบ่มวยตัวนี้บ่
หมดแล้วจน
มวยนี่ละพูดนะลุงเพิ่นเพิ่นเลยตั้งแต่ลงพูนละเด้
อ๋อทางข่อยไปมื้อนั้นบ่
ห้าถุง แม่นะ
อืมอืมอืมโดยเป็นได้ล่ะกิ๊บหนีบคักอยู่บ่
เป็นทางอยู่
หืมมื้อนั้นลืมดดผักไว้น้ำน้องเตี้ยมื้อนั้นน้องเตี้ยเนาะ
เลย
อืม เนาะมื้อนี้หลายคนมื้อนี้ หลายคนสิแกงหน่อไม้ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นละ
คือสิแซ่บคักอยู่ดอก
แซ่บและหลายคน
อืมเจ้าสดข่อยสดบ่ของเมื่อเบิดแล้วเนาะมวย
ทางบ่มีหน่อไม้
<laughs> บ่มีหน่อไม้บ่
อืม
เอาหน่อไม้แม่ไปหามันนำเบิดแล้วเนาะ
หมด
หน่อไม้
อ๋อ
แล้ว
ต้ม
อ๋ออ๋อ
น้ำมาให้
ไม้ต้มเป็นยอด
น้ำแน่
โดยโดย
ให้ละ
อืม
ไม่ซะ
มันก็จะ
เด้น้องเตี้ยเด้ไปหากับน้องมวยเด้ ยายยานางกับแม่พูดมาให้แล้วมื้อนี้
จะนางก็มี
ซ้ำสิใช้แล้วบัดนี้
หลายบ่
ยามือมันลาย
อืม
อืม
แกงมั้ง
อืม อืม
ตักมาให้นะอีพี่น้องสตาร์เด้อมันจะหายาก
<laughs> โดยโดย อ้าวเนาะ
อืมยังบ่อิ่มอยู่เนาะ
<laughs> โอ้ยกินลายได้ตัวน้อยๆกินลายได้นี่นะ
เอากินเมียแล้วกินข้าวให้เบิดบ้าแล้ว
เนาะ
กินเมียกินลากินข้าวแล้ว หลายขนาดยังกินกันนั่นแหละ
กินเมี่ยงกินลายกินข้าวแล้วกินน้อย โอ้ยเนาะ
คือได้นาได้
เฉพาะช่างน้อยช่างจ้อยเนาะเตี้ยเนาะ
เลย
อืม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 
กินแต่ส้มสิ
โดยเป็นไงสลอยไก่บ่เจ้ามา
ไก่
ไก่
เลย
นั่งรถถือว่ามึนตูดหลายเติบ <laughs> เออเนาะเพิ่นว่าบ่เคยมาบ้านนาแพกจ้าเทื่อนะเคยได้ยินแต่ชื่อว่าซั่น
มึนแหละเติบ
มาครั้งแรกเดียว
แม่น ครั้งแรกที่ขึ้นมา
แม่นครั้งแรกเลยนี่ เพิ่นก็ว่าอยากมาแต่เฮิงนั่นแหละหากบ่มีโอกาสเนาะ
เลย
มื้อนั้นน่ะมื้อนี้มื้อนี้น่ะมื้อนั้น ก็เลยมื้อนี้มีโอกาสก็เลยพาเพิ่นมา
มันนี่มาฮอดใช่ไหมนี่
โดยแม่น
มัน
มาทางมืดผลบ่
โดยก็อ่าบ่ฮ้อนปานใดนะ
แม่น
โดยก็นั่งรถจักรมาก็มันบ่ฮ้อนปานใดก็มาก็แบบ
ไปนี่เด้
อ่า เบิ่งบรรยากาศมานำตามถนนหนทางก็เย็นดีได้
เย็น
แม่น
<laughs> เนาะ โดยโดย อ่าใช้ลองมวยแล้วเมื่อเอายังสะนะ
น้ำไม้น้ำไม้
ไปหาหน่อไม้
ไปหาน้ำไม้อยู่นอ
กวน เนาะว่าว่าจะให้แกงหน่อไม้แล้วไปหาหน่อไม้อยู่ทางน่ะ
อืม
อืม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 
อันนั้นก็แม่นเพื่อนเพิ่นบ่
อ่าเฮือนหลังนั้นเป็นของน้องมวยนะอ่าเฮือนนี่เป็นเฮือนน้องเตี้ย
อ๋อ
เฮือนน้องปลายังเฮ็ดบ่แล้วเฮือนน้องปลา
อ๋อ
ได้สั่งไปดินน้ำน้องเพิ่นตอนนี้เพิ่นยังคุยเวียกอยู่เนาะ
เลย
อืมอืมอืม อืมเป็นไงอีหละฮะทางนี้ สมอยสมีแท้เงียบอยู่นี่
ปัดน้ำนั่นเลย
กำลังแชตอยู่
เออ แชทคุยกับไผอีหละฮะ ว่า <laughs> แต่ละคนจักปีนางเจ้าน้องมวย
สิบเจ็ด
เจ้าสิบเจ็ดเจ้าได้ละ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดคือกัน ไม่นัดกันมาเกิดมาจักอย่างนี้ละฮะอายุคือซ้ำกันแท้ เนาะเออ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  โดยเพิ่นกับมาดิดน้ำกันมาสั่นหมู่รุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ
เลย
เขาเฮียนน้ำกันซ้ำจักบ่ละ
บ่
เอาคือเป็นหมู่กันได้ซะ
เป็นหมู่อะไรเนาะบ่ได้เข้าพร้อมกัน
<laughs> เออเออเออคือเราสิใจกว่าเจ้าเนาะเจ้าสิบห้าเราสิบเจ็ดปีเฮ้ยพี่น้องเลย
เลย
อืม
ไอ้น้องเตี้ยมันจักปีนะ
สิบสี่
สิบสี่บ่
เลย
สิบสี่ สิบสี่ย่างสิบห้า
ยังดอกนะ
ยังบ่เอ้ย
เลย
คือว่าข่อยใหญ่ไว้แท้ติ <laughs> เห็นว่าว่าสิบสี่ย่างสิบห้าอะไรสิดอก
เป็นน้องมวยไปเอาหน่อ
บ่แม่นสมอ
น้องมวยไปเอาหน่อไม้มาเลย
ฮะ
หน่อไม้
เอาหน่อไม้มาเลย
ไม่ตก
หน่อไม้ต้ม
เลย
เอาเสียมาแกงบ่บัดนี้ เอ้ยเนาะ ว่าว่าแกงหน่อไม้ซุ่มตอนเที่ยงไปเอามาบัดนี้ หาแต่มื้อใดน่ะนาง
ว่านี่
หาเมื่อวานนี้
เลย
เบิ่งหาแม่หน่อไม้ยังอัน
มากระชะ
มาเลย
ไม้กระซะ
พาโน
อืมต้มจืดแล้วบ่นี่ยังบ่
ไม่ซื้อซื้อเป็นหน่อไม้อะ
ยัง บ่ โอ้พอดีได้แกงชวนทางประตูเพิ่นกินช่วงเที่ยงหน่อยประตูก็มาแต่เฮ็ด เวียกก็พอดีได้กินเลยเนาะ อืมใส่ใบยะนางหอมแล้วบัดนี้
ถ้าขยงฝึกลงไป
<laughs>
เป็นกับเป็นอยู่
โดยมีบ่ผักชะแงงอ่อน
ยายายา
หลายนะมือนา
บ่
อืม
เออ
แกะได้สิกิน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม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  โดย แม่ไปใช้สมวยมื้อนี้ อยู่เพื่อน โอ้แบบว่าดำแล้วเดี๋ยวพากันมาพี่เบิด
เลย
ฝนตกแล้วก็ไปต่อไปนำต่อ
เลย
อ๋อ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  โดย
ก็เอาน้ำใส่เด้อล้างเลย
หน่อไม้กระสะเนาะบ่แม่นหน่อไม้ไผ่เนาะแม่เนาะ
ไม้กระชะไม้ไผ่แน่น
อย่าปัดปัด
อืมปนกัน
ทำไมไผ่กับสามอัน
อืม
สี่อัน
ไปหาอยู่ห้วยพะนอมบ่
อยู่หัวยัง
อยู่ห้วยย่างทางหน้าเจ้านะ
มามาเช้าเพิ่นไปหวานนั่นเลย
ทางหน้าละสาว อ๋อ ผู้ ทางผู้สาวทางนั้นไปแล้วไปกระท่อมน้อย <laughs> อ่าย่างไปเลย อืมเพิ่นมาดิ่นน้ำมื้อนี้ติแต่เก่าเพิ่นบ่ได้เคยมาบ่
ดิน
ได้รถมาเที่ยวนึง
มันเดินมาทีนึง
โดย
อืมอืมอืม
ยอมน้ำค่ะ
โดย
ฮ้อน
โอ้ท่าออกแต่หมอยใหม่น้อยอายตวดๆอยู่ อืมอืมอืมเนี่ย
น้ำชามัน
<laughs>
มันฮ้อน
เลย ทางนั้นก็ต้มปลาอยู่แต่ว่าน้ำบกบ่แล้วบ่จักบ่เบิ่ง
ยัง
ยังบ่
โอ้ยปลาดุกนานเปื่อย
อ๋อปลาดุกนานเปื่อย
เลย
อืม
อืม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  มื้อนี้ยังบ่มีไผมาดินน้ำมื้อนี้ ยังบ่
ยัง
ยังเนาะ อืม แต่ว่าโอ้ยว่ะได้อ่าน้องมวยเพิ่นเขียนไปหา ก็เลยได้รับปากเพิ่นเนาะว่าสิขึ้นมาหามื้อนี้ว่ะ ก็เลยได้ขึ้นมามื้อนี้ก็เลยมาสวยแน่มื้อนี้ จักหน่อยสิว่าผู้ใหญ่นัดแล้วบ่เป็นนัดผู้ใหญ่เว้าบ่เป็นสัจจะโอ้ยเสียเบิดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเออเออเออ โดยทางน้องเพิ่นเอามาเลยพ่อแม่พี่น้องเท่
ล้างแม่ดู
มาไปเลยแบบนั้นเลย บ่ได้แบบบ่ได้ใส่คุ อืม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  โดย อ่า นี่ ทางนี้ก็ต้มหม้อปลาอยู่เพื่อนพี่น้อง
สามหลัง
อ้าว ผดพางพาง อ๋อใหญ่อยู่
นี่ในหน่อไม้
โดย อืมตัวนั้นเขาต้มเลยตัวนี้ยังไม่ทันต้มเนาะมันกะสี
ใส่กันรถ
ใส่กันเลยบ่แม่
ได้ทางปลามา
อ่ะ อืมอืมอืมปอกเลยใส่กันเลยไม่บงนี่เนาะ
ให้บง
โดย
โอ้ดาราขยะ
ไผ่นะน้องปลา โดยป้า โอ้ ยิ้มเปื่อยเปื่อยมาแต่ไกลแฮะ เฮ็ดคือบ่ฮู้จักกันแท้อ้าจ้ะอ้าจ้ะ โดย คือสิย่างไปไกลแท้เฮ็ดคือบ่จักกันแท้ฮะสบายดีน้องละโดยสบายดีเอื้อเพิ่นนี่ลูก
สบายดี
โดยโดยฮะ
สื่อยังแน่นอนวะ
เอ้า
คืองามแท้
ฮะแม่นบ่ ถามเพิ่นติล่ะถามเพิ่นติล่ะ
เอ้ยก็บ่มีแนวให้แล้ววันนี้นะ
เอ้ยคืออะไร
เลี้ยงกันเนาะ
ฮะ
เลย
เอ้ยซื้อดอย
โอ้โหจำพ่อน้องงามกระโดด
โอ้ เนี่ยปากหวานแท้นี่ บ่ เออเอื้อยเพิ่นซื้อเอื้อยลอยเพิ่นว่าอยากมาดินน้ำเจ้าแต่เฮิงแล้วหากเพิ่นบ่มีโอกาสได้มา มื้อนี้ก็เลยได้มาเลยมื้อนี้พาเพิ่นมาเลย
โดย
อ่าอันนี้น่ะน้องปลาเด้อเด้อ
โดย
น้องปลาอ่าเคยที่ว่าเจ้าเคยเบิ่งในคลิปนั่นแหละ เห็นตัวจริงคือในรูปอยู่บ่ผู้นี้กะ
คืออยู่นะ
คือว่า
อ่า
เออเออนั่งลงนะแม่อีกล่ะ
มัน
นะ
โดยนั่งลง
ตรงปกอยู่
นั่ง นั่งก็นั่งใกล้ขันไดแท้ยามมาอีกแม่ลูกโอ้เสือกขันขันไดอันผ่านขึ้นหันแล้วโยจักว่าได้แล้วนั่น เนาะอืม เอื้อยเพิ่นซื้อเอื้อยร้อย อ่าเป็นเอื้อยเจ้าผู้หนึ่งได้นี่กะ
เลย
โดย
แม่น
<laughs> โดยเนาะมันก็มาดินน้ำมื้อนี้ ไปใส่มามื้อนี้
อยู่พุ่น
มื้อนี้พูดอืมกินข้าวอะไรเจ้า
กินแล้วกินหมี่
กินมีเออ
มีแต่เส้นแต่ละวัน
เออเออ
ลูกชิ้น
โดย มากับบริมีแนวมาต้อนมาฝากซ้ำมื้อนี้พาเอื้อยเพิ่นได้มาฝาก ให้เพิ่นว่าอยากมาเห็นมาซั่น
อืม เลย
โดยดีใจอยู่บ่
มาหาน้องเพิ่นก็บ่มีแนวมาฝากเนาะ
อืม ดีใจอยู่บ่เอื้อยเพิ่นมาหา
กินได้มาข้อ
กินเลย
กินแน่เพิ่น
ก็เปิดถามค่ะ
<laughs> โดย เด็กน้อยกำลังอยากกินว่าซั่นมักเบิดได้มาคอเรือแต่กาบได้น้องปลาเอ้ย น้องเตี้ยกับน้องมวยเฮ็ดเบิดกระตาหนึงมื้อนี้
สาธุ
แล้วจะพากันไปเอาเลย
เอามาสู่
อืม
เออเอาพวกของเขาเนี่ยดิ
เอื้อยเพิ่นกิน
เอามาสู่เอื้อยกินบ่ อ๋อเอื้อยเพิ่นกินเป็นอยู่บ่มาขอถามดู
เป็นอยู่เบิ่ง
อุ๊ยบ่ได้เป็นกินเป็นแต่ก็
ตอบ
เลย
กินได้บ่หลายคือน้องเพิ่นนั่นเนาะ
กินได้บ่หลายคือน้องเพิ่นมากินแข่งกันบ่
ปะ
สู่น้องปลาบ่ได้ดอกเรื่องกินมะข้อ
ชูบ่ได้ชูบ่ได้แท้
เนาะ เคยเบิ่งในคลิปบ่เจ้ากะ
เคยเห็นเพิ่นกิน
เออ
กินหลายได้สิ
<laughs> เลย เคยเห็นเอื้อยเพิ่นอยู่บ่อีหล่ะ
บ่เคยเลย
บ่เคยบ่
อืม
อืมครั้งแรกเนาะที่เห็น
เลย
เห็นครั้งแรกก็สวยสนั้น
อืม <laughs> เห็นครั้งแรกก็งามแท้ติ
เลย
เออ ถามเอื้อยเพิ่นแหน่เอื้อยเพิ่นมีแฟนได้บ่
เอื้อยบ่ได้มีแนวมาฝากเด้
หืม
ตอนนี้ก็
คือบ่มีแฟนเนาะจนจะมีผัวหาแหล้ว
น้องดีใจอยู่
เออ <laughs> โดยเอ้าคือฮู้ว่าเพิ่นนั่น
มีของฝากก็มาหาก็ดีใจแล้ว
ว่าบ่เคยเห็นคือฮู้
เออ
บ่
ว่าไปซื่อๆข่อยก็
ว่าเออโดยโดย
เผื่อมันฟุกว่า
อืมอืมอืม
เตี้ยเธอเตี้ย
แล้วเอื้อยเลยจ้ะ มีผัวเลย
มีแล้ว
น่าเด
เฮ
เออ
้
้
อ
<laughs> โดยโดยเอ้าพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ พาอ่าทางสาวลอยเพิ่นมาดินน้ำน้องปลาน้องเตี้ยมื้อนี้เพิ่นก็ว่าจะขึ้นมา เพิ่นก็ว่าเห็นแต่ในคลิปได้เพิ่นน่ะอีหล่าเพิ่นว่า ว่าถ้ามีโอกาสสิได้ขึ้นมาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องปลาเพิ่นน่ะอยากเห็นเพิ่นว่าว่าเป็นแนวใด ชีวิตการเป็นอยู่ของน้องปลาเพิ่นว่านะ อืมอันนี้แหละอ่าลูกครึ่งไทยลาว
นี่บ่
โดย เพิ่นเป็นคนไทยครึ่งหนึ่งคนลาวครึ่งหนึ่ง
บ่
อืม ทางหน้าตานี่ก็จะคือคนไทยอยู่เนาะ
ยันเขาบ่อิ่ม คืออยู่เดะ
คืออยู่เนาะอืมอ่าเงยให้เอื้อยเบิ่งคักแหน่เอื้อยยังช่องน่ะ
เอาไว้ประมาณนี้พอ
<laughs> โดยโดย
หน้าตาดีเด้
หน้าตาดีห่านเอ้าเอื้อยก็บ่แม่นว่าธรรมดาเด้ย่องก็เป็น
แต่เอื้อยงามกว่าดิ
เอ้า
แม่นบ่ <laughs> เอื้อยงามกว่าว่าซั่นก็สู้น้องบ่ได้เด้เนาะน้องยังน้อยยังหนุ่มให้เว้า
น้องยังน้อยยังหนุ่ม
เออ อืมอืมอืมโดยโดย ภาษาเดียวค่อยอันให้ทางอา เอื้อยลอยเพิ่นกับน้องปลาเพิ่นโอ้ลมกันแอนกันดิ่นก่อนเด้อซะเด้อ
เลย
ทางข่อยสิได้ปิดคลิปเนาะ
โดย
อืมอืมใช่แล้วน้องเตี้ยทางไหนได้น้องเตี้ย
น้องเตี้ยไป
ไปแล้ว
โอ
ไปหาหมอข้อแล้ว
ไป
้
บ่
พ่อ
ไปเอามาข้อ
ป้า
อ้าวเออเออเออโดยโดยภาษาจังใดก็สิได้ปิดคลิปเนาะสำบายดีป้าลุงก่อนเด้อ สำบายดีโดยสวัสดีค่ะวัสันเนาะอ่ะจังใดกับพ่อแม่พี่น้องให้ทั้งน้องเพิ่นโอ้ลมคุยกันซะก่อนเนาะเพิ่นว่าอ่ามาเห็นน้องปลาครั้งแรกก็อยากโอ้อยากลมอยากคุยกันว่าซั่นโดยเพิ่นว่าเห็นน้องปลาแล้วก็น่าฮักเพิ่นน่ะเป็นตาแพงว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะจังใดกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าสไลด์ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ